เด็กชายคนหนึ่งนะครับที่เรื่องราวของเขานั่นเองนะครับกลับจะต้องพบเจอกับความโหดร้ายกันตั้งแต่เด็กเขานั้นได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวไปจากฝีมือของอสูรครับจนในที่สุดแล้วนะครับโชคชะตานั้นก็กลับนำพามาให้ตัวของเขานั้นต้องเดินอยู่ในเส้นทางของนักล่าอสูรนั่นเองครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวนะครับของชายที่ใครหลายๆคนนั้นก็คงจะรู้จักเขาไม่มากก็น้อยกันแล้วล่ะครับกับคนที่มีชื่อว่าคามาโดะทันจิโร่นั่นเองครับ เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรจาก Anidex อีกตามเคยนะและแน่นอนแหละครับว่าเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ในเรื่องคิเมซุโนะเยบะหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้หาดูหาอ่านเนี่ยก็สามารถไปหาดูหาอ่านกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตาม Netflix ต่างๆนะครับเว็บเมปเองหรือแม้แต่รวมเล่มเองนะครับก็หาซื้อกันได้ง่ายแล้วนะซึ่งแน่นอนแหละครับจากที่เราเกริ่นมาแล้วนั่นเองนะครับคนที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือตัวของคามาโดะทันจิโร่ครับเขานั้นนะครับเป็นชายอีกคนนึงนะที่เรียกได้ว่ามีบทบาทสำคัญนะครับต่อเรื่องราวของดาบพิฆาตอสูรเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นคนเดินเรื่องหลักกันเลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนแหละครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นะครับจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อหานะครับใน part ที่เกี่ยวข้องนะครับกับตัวของทันจิโร่อีกด้วยครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยเนื้อหานะครับไม่ว่าจะเป็นในอนิเมะรวมไปถึงในมังงะอีกเล็กน้อยด้วยครับยังไงเนี่ยถ้าเกิดตรงไหนนะครับที่มีข้อมูลผิดพลาดประการใดเพื่อนๆนะก็สามารถใส่แท็กเวลานะครับเพื่อเพิ่มเติมข้อมูลให้กับเราได้เลยนะเอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับยอมรับข้อตกลงที่เราได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นเลยนั่นเองนะครับเรานั้นจะต้องมาดูประวัติของทันจิโร่กันก่อนครับทันจิโร่นั้นเป็นเด็กชายนะครับที่มีอายุอยู่ที่ สิบสาม ปีนะในตอนเริ่มเรื่องแต่ถ้านับปัจจุบันแล้วเนี่ยเขาก็มีอายุอยู่ที่ สิบหก ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรและหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัมเขาเนี่ยเกิดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะทันจิโร่นั้นเป็นเด็กที่เกิดมาในตระกูลคนขายถ่านและมีชีวิตอยู่บนเขานะครับกับทันจิโร่และคิเอะซึ่งเป็นพ่อและแม่ของเขานั่นเองครับซึ่งทันจิโร่นั่นเองก็เป็นลูกคนแรกและเขานั่นเองก็มีพี่น้องอยู่ทั้งหมดห้าคนด้วยกันนั่นก็คือตัวของเนซึโกะทาเคโอะฮานาโกะชิเงรุและโรคุตะนั่นเองครับด้วยความที่ทันจิโร่นั้นเป็นพี่คนโตเขาจึงมักจะถูกพ่อและแม่ของเขานั้นสอนว่าจำเป็นจะต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทนต่อความยากลำบากเพื่อช่วยเหลือน้องๆนั่นเองครับแม้ว่าครอบครัวของทันจิโร่นั้นจะค่อนข้างลำบากก็ตามแต่ว่าเขานั้นก็กลับใช้ชีวิตนะครับอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขและแสดงความรักความห่วงใยต่อกันเสมอมาครับก็นับได้ว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างอบอุ่นกันเลยทีเดียวมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ตัวของคานาโอะนะครับบังเอิญนะครับในการทำกาต้มน้ำร้อนเนี่ยหล่นทันจิโร่นั่นเองนะครับก็ได้รีบกระโดดเข้าไปเพื่อปกป้องน้องชายของเขาทำให้เกิดบาดแผลไฟไหม้ที่บริเวณหน้าผากของทันจิโร่เป็นรอยจางๆนั่นเองครับในวัยเด็กนั่นเองครับทันจิโร่นั้นได้เรียนรู้วิธีการเผาถ่านและมักจะเอาถ่านที่เผาได้นั้นไปขายในเมืองใกล้ๆเพื่อหารายได้ให้กับครอบครัวนั่นเองซึ่งก็แน่นอนแหละครับการไปขายถ่านของทันจิโร่นั่นเองนะครับมันก็ค่อนข้างทำได้ดีกันเลยทีเดียวแหละครับเพราะตัวของทันจิโร่นั้นชอบช่วยเหลือคนอื่นครับทำให้ถูกเป็นที่รักและมักจะถูกไหว้วานทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอครับในตระกูลของทันจิโร่นั่นเองครับมีสิ่งที่สืบทอดต่อกันมาสองอย่างครับนั่นก็คือต่างหู ฮานาฟุดะนะครับและการเต้นรำตามพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นของครอบครัวที่เรียกว่าฮิโนคามิคางูระนั่นเองครับซึ่งเป็นการร่ายรำเพื่อขอพรต่อเทพอัคคีในช่วงปีใหม่นั่นเองทันจิโร่นั้นชอบดูพ่อของตัวเองร่ายรำท่ามกลางหิมะเป็นอย่างมากแต่ทันจิโร่นั้นก็ได้เกิดคำถามเลยครับว่าตัวพ่อของเขานั้นที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงทำไมถึงสามารถเคลื่อนไหวรวมไปถึงร่ายรำกลางหิมะได้เป็นระยะเวลานานๆทันจิโร่ผู้เป็นพ่อเขาก็ได้ตอบว่าเขานั้นเองนะครับได้ใช้เทคนิคในการหายใจที่ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวร่างกายขนาดไหนก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยนั่นเองครับในคืนหนึ่งก็ได้มีหมีที่ดุร้ายเข้ามาในเขตพื้นที่บ้านของทันจิโร่พ่อของทันจิโร่ที่กำลังป่วยอยู่นั่นเองนะครับก็ได้ทำการต่อสู้กับหมีตนนั้นโดยการใช้ขวานเพียงเล่มเดียวและสามารถจัดการฆ่าหมีตนนั้นได้สำเร็จอีกด้วยครับต่อมาไม่นานนั้นพ่อของทันจิโร่นั้นก็ได้เสียชีวิตลงจากอาการป่วยทำให้ตัวของทันจิโร่นั้นจะต้องกลายเป็นเสาหลักในการเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเองและนี่นั้นมันก็เป็นประวัติคร่าวๆของตัวทันจิโร่นั่นเองครับ
Impossible! Nezuko's a human since the day she was born!
ต่อมานั่นเองนะครับเราจะมาดูบทบาทของทันจิโร่ในอนิเมะกันบ้างเลยครับว่าเขานั้นเนี่ยเป็นมายังไงกันบ้างทันจิโร่นั่นเองนะครับได้ปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะตอนที่หนึ่งกันเลยล่ะครับที่เขานั่นเองนะครับได้แบกถ่านที่เผาเสร็จแล้วนะครับเพื่อที่จะเอาไปขายให้กับคนในเมืองเมื่อทันจิโร่มาถึงเมืองแล้วนั่นเองครับผู้คนนะครับก็ต่างคุ้นเคยกับตัวของทันจิโร่เป็นอย่างดีเพราะทันจิโร่นั้นมักชอบช่วยเหลือผู้คนในประจำเมืองอย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะจนเมื่อทันจิโร่นั้นขายถ่านเสร็จมันก็ค่ำพอดีครับในระหว่างที่ทันจิโร่นั้นกำลังจะเดินกลับบ้านที่อยู่บนเขานั่นเองก็มีคุณลุงนะครับบอกให้มันนอนพักที่บ้านของเขาก่อนเพราะว่าการกลับบ้านขึ้นภูเขาในตอนมืดค่ำเนี่ยมันอันตรายอสูรจะออกมาล่ากินคนนั่นเองครับทันจิโร่นั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอสูรนะครับแต่ก็ต้องนอนพักค้างเพื่อทำการรักษาน้ำใจของลุงคนนั้นอีกด้วยเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่นั้นเองนะครับก็ได้กลับไปที่บ้านของเขาแต่สิ่งที่เขาพบเจอนั่นก็คือครอบครัวของเขาที่นอนกลายเป็นศพอยู่ที่พื้นและนองเต็มไปด้วยเลือดครับทันจิโร่นั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจนเกือบสติแตกกันเลยทีเดียวล่ะครับแต่เขานั้นเองก็ยังพอจะตั้งสติขึ้นมาได้จึงได้แบกเนซึโกะนั่นเองครับที่น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตนั้นลงมาจากภูเขาเพื่อพาไปหาหมอนะครับเพราะเขาสัมผัสได้ว่าตัวของเนซึโกะนั้นก็ยังมีความอุ่นอยู่ในตัวอยู่นะแต่ในระหว่างที่ทันจิโร่นั้นกำลังแบกเนซึโกะอยู่นั่นเองครับตัวของเนซึโกะนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมาในสภาพที่เป็นอสูรพร้อมกับพยายามจะกัดทันจิโร่ทันใดนั่นเองครับโทมิโอกะกิยูนั้นก็ได้เข้ามาช่วยเหลือทันจิโร่เอาไว้ได้และจับตัวของเนซึโกะไปครับกิยูนั้นบอกว่าเขานั้นจะทำการฆ่าเนซึโกะที่เป็นอสูรซะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาครับทันจิโร่เนี่ยก็พยายามเข้าต่อสู้กับกิยูเพื่อทำการแย่งชิงเนซึโกะแต่ก็กลับถูกกิยูนั้นซัดจนสลบไปนั่นเองครับในตอนนั้นนั่นเองนะครับเนซึโกะนั้นก็ได้หลุดออกมาจากการจับกุมของกิยูแล้วก็รีบวิ่งไปปกป้องตัวของทันจิโร่อีกด้วยและนั่นแหละครับมันก็คือเรื่องราวที่ทำให้เกิด story ขึ้นมาทั้งหมดครับเหตุการณ์ทั้งหมดก็จบลงด้วยการที่กิยูนั้นบอกให้ทันจิโร่พาเนซึโกะไปที่ตีนเขาซากิรินะครับเพื่อเจอกับคนที่มีชื่อว่าอุโรโกะดาคิ ซากอนจินั่นเองครับซึ่งหลังจากที่ทันจิโร่นั้นได้ฝังศพให้กับครอบครัวของเขาแล้วนั่นเองครับตัวของเขานั้นก็ได้เดินทางไปยังภูเขาซากิริทันทีระหว่างทางเนี่ยทันจิโร่ก็ได้เจอเข้ากับอสูรนะครับแต่ตัวของเขาก็รอดมาด้วยด้วยการช่วยเหลือของเนซุโกะนะครับที่เรียกได้ว่าทรงพลังเป็นอย่างมากและทันจิโร่นั่นเองนะครับก็ได้เจอเข้ากับซากอนจิผู้เป็นนักล่าอสูรนะครับอดีตเสาหลักวารีนั่นเองทันจิโร่นั้นได้รับการฝึกจากซากอนจินะครับในการวิ่งลงเขาที่เต็มไปด้วยกับดักพร้อมกับอากาศที่เบาบางและหมอกหนาทึบปิดบังสายตานะครับแต่ตัวของทันจิโร่นั้นก็สามารถผ่านมันมาได้หลังจากนั้นตัวของซากอนจินะครับก็ได้ยอมรับในตัวของทันจิโร่และก็ได้เปิดเผยว่าตัวของเขานั้นจะเป็นผู้ฝึกฝนให้กับทันจิโร่ให้กลายเป็นนักล่าอสูรและจะต้องทำการฝึกฝนร่างกายรวมไปถึงใช้ดาบนะครับเพื่อที่ตัวของทันจิโร่นั่นเองนะครับจะได้รับคัดเลือกครั้งสุดท้ายที่ภูเขาฟูจิคาซาเนะครับถ้าหากผ่านการคัดเลือกแล้วนั้นตัวของทันจิโร่ก็จะได้กลายเป็นนักล่าอสูรอย่างเต็มตัวนะทันจิโร่นั่นเองนะครับจึงได้ฝึกฝนกับซากอจิเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเต็มทำให้ตัวของทันจิโร่นั้นมีร่างกายที่แข็งแรงและมีทักษะในการใช้ดาบเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและการทดสอบครั้งสุดท้ายจากตัวของซากอจินั่นเองนะครับก็คือการผ่าหินก้อนยักษ์ใหญ่ก้อนหนึ่งให้ได้ซึ่งมันเป็นบททดสอบที่เรียกได้ว่ายากเป็นอย่างมากทันจิโร่นั่นเองนะครับได้ใช้เวลาฝึกผ่านก้อนหินก้อนนี้ไปกว่าครึ่งปีกันเลยทีเดียวจนเขานั้นก็ได้พบเข้ากับซาบิโตะและเด็กสาวคนหนึ่งที่คอยมาช่วยฝึกให้กับทันจิโร่จนระยะเวลานั้นผ่านไปอีกครึ่งปีครับท้ายที่สุดแล้วทันจิโร่นั้นก็สามารถผ่าหินก้อนยักษ์ก้อนนี้ลงไปได้จากนั้นเองแล้วเนี่ยทันจิโร่ก็ได้เดินทางไปที่ภูเขาฟูจิคาซาเนะนะครับเพื่อทำการเข้าสอบการคัดเลือกครั้งสุดท้ายซึ่งภูเขาฟูจิคาซาเนะนั่นเองนะครับก็เต็มไปด้วยอสูรและโจทย์ที่มีการทดสอบก็คือผู้เข้าทำการทดสอบทุกคนนั้นจะต้องมีชีวิตอยู่รอดบนภูเขาให้ได้เจ็ดวันนั่นเองครับทันจิโร่นั้นก็ได้มีบทบาทในการปะทะกับอสูรมือที่ฆ่าคนมาแล้วมากมายครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทันจิโร่ก็สามารถเอาชนะอสูรมือมาได้และผ่านการทดสอบไปในที่สุดนะต่อมานั้นทันจิโร่นั่นเองนะครับก็ได้มาหาซากอจิที่บ้านและมีชายที่ชื่อว่าฮากาเนะซึกะนั่นเองครับซึ่งเป็นช่างตีดาบก็ได้นำดาบมาให้กับทันจิโร่ครับและดาบของทันจิโร่นั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นสีดำซึ่งเป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้ยากเป็นอย่างมากอีกด้วยเมื่อทันจิโร่นั้นได้รับดาบและชุดของนักล่าอสูรนะครับเป็นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับภารกิจแรกในทันทีครับทันจิโร่นั้นได้เดินทางไปยังเมืองเมืองหนึ่งพร้อมกับการแบกเนซึโกะใส่กล่องไปด้วยเมืองที่ทันจิโร่ไปนั้นมีข่าวการหายตัวของหญิงสาวเป็นจำนวนมากครับทันจิโร่ก็ได้เจอเข้ากับอสูรและสามารถรับมือกับอสูรตัวนั้นได้เป็นอย่างดีเพราะเขานั้นสามารถใช้ปราณวารีได้แล้วนั่นเองครับเมื่อจัดการอสูรที่เมืองนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่ก็ได้มีภารกิจต่อไปทันทีแบบไม่ได้พักได้ผ่อนเลยครับนั่นก็คือการเดินทางไปที่โตเกียวครับที่มีข่าวว่าเมืองนั้นมีอสูรแฝงตัวอยู่นั่นเองเมื่อทันจิโร่นั้นเดินทางไปถึงเมืองโตเกียวแล้วเนี่ยตัวของเขานั่นเองนะครับก็ได้มีโอกาสพบกับราชาอสูรอย่างตัวของมุซันอีกด้วยแต่ก็ไม่ได้สู้กันนะครับเพราะตัวของมุซันในตอนนั้นก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์และได้ทำให้ชายคนหนึ่งกลายเป็นอสูรเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของทันจิโร่นั่นเองครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่ก็ได้พบอสูรที่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของมุซันนั่นคือตัวของทามโยะและยูชิโร่นั่นเองครับซึ่งทามโยะนั่นเองนะครับก็เป็นหมอทันจิโร่เนี่ยจึงได้ทำการปรึกษากับทามโยะ ว่าพอจะมีทางเปลี่ยนให้อสูรกลายเป็นคนได้หรือเปล่าทามโยะก็บอกว่าน่าจะพอมีทางได้นะครับนั่นคือการสร้างยารักษาอสูรแต่จำเป็นจะต้องใช้เลือดของมุซันที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของอสูรนะครับที่เป็นลูกน้องของมุซันเนี่ยมาทำการตรวจสอบให้ดีกันซะก่อนยิ่งได้เลือดมาเข้มข้นเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสนะครับในการสร้างยารักษาอสูรได้มากขึ้นเท่านั้นครับแต่ก็ยังไม่ทันไรที่จะได้คุยกันจบนะครับมุซันนั้นก็ได้ส่งอสูรอย่างยาฮาบะและซูซามารุมาจัดการตัวของทันจิโร่ครับซึ่งทันจิโร่นั้นก็เรียกได้ว่าสู้ได้ค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าตัวของเขานั้นเองนะครับจะบาดเจ็บกันไปพอสมควรกันเลยทีเดียวเขานั้นก็สามารถตัดคออสูรอย่างตัวของยาฮาบะได้ก็เป็นอันจบเรื่องจบราวกันตรงทามโยะนี่เล็กน้อยครับหลังจากนั้นตัวของทันจิโร่นะครับจึงได้เดินทางไปทำภารกิจต่อนะซึ่งในระหว่างทางนะเขาก็ได้เจอเข้ากับเซนอิสึครับและได้ทำภารกิจร่วมกันกับเซนอิสึที่บ้านหลังหนึ่งด้วยซึ่งในบ้านหลังนี้ก็มีอสูรตนหนึ่งครับที่ตัวของทันจิโร่นั่นเองนะครับจำเป็นจะต้องเข้าไปช่วยเหลือคนในบ้านให้ได้เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วนะครับพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับอิโนสุเกะอีกด้วยจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถจัดการกับอสูรในบ้านหลังนี้ได้ครับพร้อมกับการช่วยเหลือเด็กออกมาหนึ่งคนอีกด้วยแต่เมื่อออกมาจากบ้านหลังนั้นแล้วนั่นสิครับตัวของอิโนสุเกะก็พยายามจะจัดการกับเนซึโกะที่อยู่ในกล่องเนื่องจากตัวของเขานั้นรู้ว่าตัวของเนซึโกะนั้นเป็นอสูรครับตัวของเซนอิสึจึงได้เข้ามาปกป้องเนซึโกะเอาไว้ได้ครับจนเมื่อทันจิโร่มาถึงแล้วเนี่ยเขาก็ได้ใช้หัวที่แข็งสุดๆของเขานั้นโขกไปที่อิโนสุเกะจนทำให้อิโนสุเกะนั้นหมดสติกันไปเลยทีเดียวซึ่งพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ต้องพากันไปรักษาตัวแหละครับเมื่อหายดีแล้วพวกเขานะครับก็ได้มีภารกิจร่วมกันอีกรอบนึงที่ภูเขานาตากุโมะนั่นเองครับซึ่งเป็นสถานที่แหล่งอาศัยของอสูรข้างแรมที่ห้าอย่างตัวของรุยนั่นเองทันจิโร่นะก็ได้มีบทบาทในการต่อสู้กับอสูรแมงมุมผู้เป็นแม่ด้วยครับและสามารถจัดการมาได้อย่างไม่ยากเย็นนักถึงแม้ว่าจะอยู่กันแบบครอบครัวนะครับแต่ว่าครอบครัวนี้เองนะครับก็เป็นครอบครัวที่โหดร้ายใช่ย่อยเลยครับรวมถึงฝีมือของอสูรแต่ละตัวนั้นก็ไม่ใช่ย่อยเลยแหละครับและตัวของทันจิโร่เองนะครับก็ได้มีบทบาทในการเข้าไปช่วยเหลือตัวของอิโนสุเกะในการต่อสู้กับอสูรแมงมุมตัวพ่ออีกด้วยครับแต่ทันจิโร่นั้นจะต้องปล่อยให้ตัวของอิโนสุเกะนั้นจัดการอสูรแมงมุมตัวพ่อไปคนเดียวนะเพราะเขานั้นจะต้องไปทำการต่อสู้กับอสูรข้างแรมอย่างตัวของรุยนั่นเองการต่อสู้นั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากเลยครับเพราะว่าตัวของรุยนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากทำให้ทันจิโร่นั้นบาดเจ็บร่างกายในหลายจุดมากๆกันเลยทีเดียวแต่ด้วยการช่วยเหลือของเนซึโกะนั่นเองครับรวมไปถึงความอดทนของเขาเนี่ยบวกกับการนึกถึงฮิโนคามิคางูระนั่นเองครับมันจึงทำให้ตัวของทันจิโร่นั้นสามารถจัดระเบียบลมหายใจของตัวเองได้จนเกิดเป็นปราณใหม่ขึ้นมานะครับและสามารถจัดการตัดหัวของรุยไปได้นั่นเองแต่ตัวของรุยนั่นเองนะครับก็ยังไม่ตายนะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็มีไหวพริบชิงตัดหัวของตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะโดนทันจิโร่ตัดหัวนั่นเองรุยจึงรีบโจมตีใส่ทันจิโร่ทันทีเพื่อปลิดชีพครับแต่ทันทีทันใดนั่นเองนะครับตัวของกิยูก็ได้มาช่วยเหลือไว้และตัวของกิยูนั้นก็ได้จัดการกับรุยไปได้อย่างง่ายดายจนทำให้ตัวของทันจิโร่นั้นรอดพ้นการต่อสู้ครั้งนั้นมาได้ครับซึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่ก็ได้ถูกนำตัวไปยังศูนย์บัญชาการนักล่าอสูรนะทันจิโร่นั้นได้ถูกเสาหลักคนอื่นๆตัดสินว่ามีความผิดเนื่องจากปกป้องอสูรอย่างเนซึโกะนั่นเองครับแต่ด้วยการพิสูจน์ตัวเองของเนซึโกะนะครับเธอนั้นก็สามารถยับยั้งตัวเองไม่ให้สนใจเลือดของซาเนมิและการรับประกันของซากอนจินะครับรวมไปถึงกิยูที่บอกว่า หากเนซึโกะกินคนนั้นพวกเขาจะทำการคว้านท้องนั่นเองนะครับมันจึงทำให้คางายะนั่นเองนะครับตัดสินใจให้ทันจิโร่และเนซึโกะนั้นพ้นความผิดนั่นเองหลังจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่นั้นก็ได้ไปรักษาตัวที่คฤหาสน์ผีเสื้อจนร่างกายนั้นสามารถฟื้นตัวได้เลยล่ะครับซึ่งในแง่นี้นั่นเองนะครับตัวของทันจิโร่ก็ได้รักษาอาการอยู่สักพักหนึ่งรวมไปถึงการฝึกอีกด้วยทันจิโร่นั้นเองก็ได้มีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักกับชิโนบุด้วยครับและตัวของชิโนบุนั้นก็รู้สึกว่าทันจิโร่นั้นมีความคล้ายกับพี่สาวของเธอที่เสียชีวิตไปอีกนั่นเองนะต่อมานั้นทันจิโร่ก็คงจะได้รับดาบใหม่แหละครับเนื่องจากดาบเล่มเก่าหักไปแล้วจากการต่อสู้กับรุยนั่นเองทันจิโร่นั่นเองนะครับจึงไปถามเรื่องราวเกี่ยวกับปราณอัคคีนะครับกับชิโนบุแต่ตัวของชิโนบุก็ไม่รู้เรื่องครับเธอจึงแนะนำให้ตัวของทันจิโร่นั้นไปถามกับเสาหลักเพลิงอย่างเรนโกคุนั่นเองครับซึ่งเมื่อทันจิโร่หายดีแล้วครับเขาก็ได้ไปทำภารกิจต่อไปทันทีในการไปช่วยเหลือตัวของเรนโกคุที่รถไฟแห่งนิรันดร์นั่นเองซึ่งก็แน่นอนเลยครับว่าเรื่องราวตรงนี้นั้นเป็นเรื่องราวของทันจิโร่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรในซีซั่นแรกกันครับและแน่นอนว่าหลังจากนี้นั้นมันจะเป็นในส่วนของภาครถไฟนิรันดร์แล้วนะแต่พูดไปพูดมาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคอแห้งกันซะเหลือเกินครับเราก็คงจะต้องหยิบตัวของโออิชินะครับขึ้นมากินเพื่อให้ชุ่มคอกันสักเล็กน้อยนะเพื่อนๆที่เล่นคอมดูคลิปนานๆดูหนังดูซีรีส์ต่างๆนานานะครับก็อย่าลืมหาโออิชินั้นมาติดไม้ติดมือไว้บ้างนะครับเวลาเหงาปากนะซึ่งโออิชิตอนนี้เองเนี่ยเขาก็ได้ออกลายใหม่นะครับเป็นลายคอลเลกชันของดาบพิฆาตอสูรนั่นเองซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าลวดลายบนขวดนั้นสวยมากกันเลยทีเดียวหาซื้อได้นะครับทั้งร้านค้าทั่วไปและตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลยนะเหล่านักดาบพิฆาตอสูรทั้งหลายนะครับจะต้องไม่พลาดกันแน่นอนอย่างที่เพชรมีนะครับตอนนี้เนี่ยเพชรก็สะสมจนครบห้าลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเขาเนี่ยก็ยังมีรหัสใต้ฝาอีกด้วยครับเพื่อเอาไปแลกของกิจกรรมในแอปได้อีกด้วยนะสามารถหาซื้อมาสะสมกันได้แล้ววันนี้นะครับที่ร้านค้าใกล้บ้านของเพื่อนๆหรือห้างสรรพสินค้าน้อยใหญ่ชั้นนำได้เลยนะครับจะว่าไปก็ขอตัวไปดูดาบพิฆาตอสูรก่อนล่ะครับ ซึ่งเมื่อมาถึงนั่นเองนะครับตัวของทันจิโร่ก็ไม่รีรอเลยครับถามเรนโงคุนะครับเกี่ยวกับปานอัคคีเลยนะแต่ตัวของเรนโกคุนั้นก็บอกว่าเขานั้นไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนครับในระหว่างที่พวกเขาคุยกันอยู่นั่นเองครับจู่ๆอสูรนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาเรนโกคุผู้เป็นเสาหลักเพลิงนั่นเองนะครับก็ได้โชว์ skill ในการจัดการอสูรพวกนั้นไปได้อย่างรวดเร็วเมื่อจัดการกับอสูรเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาทั้งหมดก็ได้เผลอหลับไปครับแล้วก็มีเด็กคนนึงนะครับเข้าไปในความฝันของทันจิโร่อีกด้วยซึ่งเด็กพวกนี้นั่นเองนะครับก็ถูกอสูรข้างแรมที่หนึ่งอย่างตัวของเอ็นมุนั้นบังคับมานั่นเองครับเด็กพวกนี้พยายามจะทำลายแก่นจิตใจของทันจิโร่ให้ได้ทันจิโร่ในตอนนั้นนั่นเองนะครับเขาก็ได้ฝันถึงครอบครัวของเขาที่อยู่กันอย่างมีความสุขตามเดิมครับแต่อยู่ได้ไม่นานนั่นเองนะครับทันจิโร่ก็ได้รู้สึกตัวว่าเขานั้นกำลังฝันอยู่ก็ได้ตัดคอตัวเองเพื่อออกมาจากความฝันให้ได้นั่นเองครับเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วนั้นเขาก็ได้ตามกลิ่นของอสูรไปจนเจอเข้ากับเอ็นมุทันจิโร่ได้ทำการต่อสู้กับเอ็นมุที่ตัวของเอ็นมุนั้นพยายามจะทำให้ทันจิโร่หลับแล้วครับแต่ทันจิโร่นั้นก็ตัดคอตัวเองในฝันเรื่อยๆจนตัวของเขานั้นสามารถตัดคอเอ็นมุออกไปได้แต่เอ็นมุนั้นแท้จริงแล้วเขานั้นได้รวมร่างกับรถไฟนิรันดร์แห่งนี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนบนรถไฟทั้งหมดก็เหมือนกับกำลังอยู่ในท้องของเอ็นมุครับจนทุกคนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่อิโนสุเกะหรือเซนิสึรวมไปถึงเรนโงคุนั้นก็ได้จำเป็นนะครับในการเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องคนในรถไฟและท้ายที่สุดก็เป็นตัวของทันจิโร่แหละครับที่สามารถหาจุดอ่อนของเอ็นมุและจัดการตัดคอของเอ็นมุออกไปได้อีกครั้งหนึ่งครับซึ่งเอาชนะเสร็จแล้วแล้วเนี่ยนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ตัวของเรนโกคุต้องทำการเข้าต่อสู้กับอาคาสะอย่างดุเดือดโดยที่ทันจิโร่นั่นเองครับไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าตัวเขาบาดเจ็บอยู่นะจนการต่อสู้ของเสาหลักเพลิงนะครับกับอสูรข้างขึ้นที่สามก็จบลงด้วยการที่เรนโกคุนั้นได้เสียชีวิตลงไปนะครับและตัวของอากาสะนั้นก็ได้หนีไปทันจิโร่นั้นนะครับเรียกได้ว่าเสียใจเป็นอย่างมากจากการจากไปของเรนโกคุและนับได้ว่าเป็นการเสียครั้งยิ่งใหญ่นะครับสำหรับเหล่านักล่าอสูรกันเลยทีเดียวเมื่อหลังจากเสร็จสิ้นจากเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนั้นนั่นเองนะครับทันจิโร่นั้นก็ได้รักษาตัวที่คฤหาสน์ผีเสื้อกันต่อแต่ยังที่จะไม่ได้รักษาเสร็จนั่นเองครับเขาก็ได้ไปบ้านของเรนโกคุหวังว่าจะได้ข้อมูลเรื่องของปราณอัคคีเมื่อไปถึงแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่ก็ได้พบเข้ากับเซนจูโร่ครับผู้เป็นน้องชายของเรนโงคุครับและได้พบกับพ่อของเรนโงคุอีกด้วยเมื่อเจอกับพ่อของเรนโงคุแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่นั้นก็ได้มีปากเสียงกับชินจูโร่เล็กน้อยครับเพราะตัวของชินจูโร่นั้นคิดว่าทันจิโร่นั้นเป็นผู้ใช้ปราณตะวันแหละครับจากการสังเกตที่ต่างหูของทันจิโร่นั่นเองและแล้วนะครับทันจิโร่ก็ยังไม่สามารถรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับปราณอัคคีเลยแม้แต่น้อยครับจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปถึงสี่เดือนนั่นเองครับทันจิโร่ก็ได้ฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้แข็งแกร่งขึ้นครับและก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทันจิโร่อิโนสุเกะและเซนิสึนั้นได้ไปทำภารกิจร่วมกับอุซุยนะครับที่ย่านเริงรมที่เป็นแหล่งซ่องสุมของเหล่าอสูรนั่นเองพวกทันจิโร่นั้นก็ได้มีโอกาสปลอมตัวเป็นผู้หญิงด้วยนะเพื่อตามหาภรรยาของอุซุยครับทันจิโร่ได้เจอเข้ากับเบาะแสของซึมะนะที่เป็นหนึ่งในภรรยาของอุซุยแต่ก็ยังไม่เจอตัวนะครับระหว่างที่ทันจิโร่นั้นได้มีความสัมพันธ์อันดีกับตัวของโคอินัตสึนั่นเองซึ่งเป็นโอยรันและตัวของโคอินัตสึนั่นเองก็จับได้นะครับว่าทันจิโร่นั้นไม่ใช่ผู้หญิงแต่เธอนั่นเองนะครับก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรหรอกนะต่อมานั่นเองนะครับก็ได้เป็นการปลอมตัวเพื่อไปตามหาภรรยาของอูซุยได้สักพักนึงเนี่ยอูซุยนะครับก็ได้เรียกรวมพลประชุมนะครับพร้อมกับการที่อูซุยได้บอกว่าอสูรนะครับที่แฝงตัวอยู่ในเมืองแห่งนี้มีระดับสูงเกินไปเกินกว่าที่พวกทันจิโร่นั้นจะรับได้พร้อมกับบอกให้พวกทันจิโร่นั้นถอนตัวออกจากภารกิจครั้งนี้ครับแต่พวกทันจิโร่นั้นก็ไม่ยอมแพ้แล้วครับดื้อดึงครับเพราะว่าเขานั้นนะครับอยากจะทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จลุล่วงซึ่งก็แน่นอนแหละครับหลังจากนั้นมันก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทันจิโร่นั้นได้กลิ่นของอสูรตัวหนึ่งเขาจึงตามไล่ล่ากลิ่นนั้นจนเจอเข้ากับอสูรข้างขึ้นที่หกอย่างตัวของดาคินั่นเองครับทันจิโร่นั้นได้ทำการเข้าต่อสู้กับดาคิที่กำลังจะกินนะครับตัวของโคอินัตสึและทันจิโร่นั้นก็สามารถช่วยเหลือโคอินัตสึเอาไว้ได้ทันจิโร่นะครับได้ใช้ตัวของฮิโนคามิคางูระทำให้เขานั้นมีการโจมตีและกระบวนท่าที่เฉียบคมขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากเขานั้นได้ทำการรับมือกับดาคิได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวแต่เมื่อใช้กระบวนท่าเป็นนานๆแหละครับมันก็ทำให้ตัวของทันจิโร่นั้นเกิดอาการเหนื่อยหอบเป็นอย่างมากนะแต่ในช่วงหนึ่งของการต่อสู้นั่นเองครับทันจิโร่ได้ทำการกวัดแกว่งดาบจนเกือบจะตัดคอของตัวของดาคิได้เลยทีเดียวแต่ทันจิโร่นั้นก็ต้องหมดแรงก่อนครับเพราะว่าการใช้ฮิโนคามิคางูระนั่นเองครับทำให้ร่างกายนั้นจะต้องแบกรับความเหนื่อยล้าที่หนักอึ้งเป็นอย่างมากในระหว่างที่ทันจิโร่นั้นกำลังจะถูกฆ่านั่นเองครับเนซุโกะก็ได้เข้ามาช่วยเหลือตัวของทันจิโร่ไว้ได้ และเนซึโกะนั่นเองนะครับในตอนนั้นเธอก็เรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกด้วยในการเข้าต่อสู้กับดาคิเมื่อต่อสู้ไปในระยะหนึ่งแหละเนซึโกะก็ได้เกิดคลั่งขึ้นมาเพราะตัวของเธอนั่นเองนะครับได้เห็นเลือดของชาวบ้านที่ถูกดาคินั้นโจมตีใส่นั่นเองทันจิโร่จึงได้เข้ามาห้ามเนซึโกะไม่ให้อาละวาดครับซึ่งเหตุการณ์ในช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าวุ่นวายกันเป็นอย่างมากและในช่วงชุลมุนนั่นเองครับอุซุยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและตัดคอของดาคิไปได้และดาคินั่นเองนะครับก็ยังไม่ตายเพราะแท้จริงแล้วอสูรข้างขึ้นที่หกนั้นมีอยู่สองคนนั่นคือตัวของดาคิและกิวทาโร่ที่แฝงตัวอยู่ในร่างกายของดาคิครับและการเอาชนะอสูรข้างขึ้นที่หกได้นั้นก็จำเป็นจะต้องตัดหัวของทั้งสองคนพร้อมๆกันนั่นเองต่อจากนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นการปะทะกันระหว่างอสูรข้างขึ้นสองคนปะทะกับเหล่านักล่าอสูรนะครับที่มีทันจิโร่อุซุยอินุสุเกะแล้วก็เซนอิสึรวมไปถึงเหล่าภรรยาของอุซุยครับการต่อสู้ครั้งนั้นก็ดำเนินไปได้อย่างดุเดือดนะครับจนแผลที่หน้าผากของทันจิโร่นั้นก็ได้มีสีเข้มขึ้นมาจนกลายเป็นปานนะครับที่มีลักษณะเหมือนกับเปลวไฟจนทำให้ทันจิโร่นั้นแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวของทันจิโร่ก็สามารถตัดคอตัวของกิวทาโร่ได้ส่วนตัวของดาคินะก็ได้ถูกเซนอิสึและอิโนสุเกะช่วยกันในการตัดคอไปได้อีกเหมือนกันครับก็เป็นชัยชนะของเหล่านักล่าอสูรไปแหละครับในศึกครั้งนี้ซึ่งตัวของทันจิโร่เนี่ยก็ได้มีโอกาสในการเก็บเลือดอสูรนะครับส่งไปให้ทามาโยะอีกด้วยนะในส่วนของมังงะนั่นเองครับทันจิโร่นะก็เรียกได้ว่าบทบาทในการต่อสู้เนี่ยเยอะครับพอสมควรกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับตัวของกิยูนะครับในการต่อสู้กับอาคาสะหรือแม้แต่การต่อสู้กับมูซันนะครับก็ต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าดุเดือดเป็นอย่างมากเพื่อนๆนะครับก็สามารถหาซื้อหาอ่านมังงะแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ตามลิงก์ด้านล่างที่เราได้แปะไว้ให้เลยนะครับซึ่งก็นั่นแหละครับนั่นก็คือบทบาทของตัวทันจิโร่เองนะไม่ว่าจะเป็นในอนิเมะรวมไปถึงมังงะที่เรานั้นอาจจะไม่ได้เข้าไปแตะเยอะมากมายนะรอให้เพื่อนๆนั่นเองนะครับเข้าไปหาดูหาอ่านกันได้นะครับผมเรื่องราวต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วน part ของความสามารถของทันจิโร่กันแล้วล่ะครับทันจิโร่นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดนะครับและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีแม้ในยามคับขันนั่นเองครับเอาจริงๆนะผมแอบรู้สึกว่าตัวของทันจิโร่นั่นเองครับแอบให้กลิ่นคล้ายๆนะครับกับตัวของมิโดริยะอิซุคุอีกด้วยนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆนั่นเองนะครับรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าแต่ทันจิโร่นั่นเองนะครับจะมีความสามารถทางด้านร่างกายที่พิเศษกว่าคนอื่นอยู่สองอย่างครับนั่นก็คืออย่างแรกทันจิโร่นั้นเขาเป็นคนที่มีจมูกดีเป็นอย่างมากเขาสามารถจดจำกลิ่นของศัตรูนะครับรวมไปถึงคนที่เพิ่งเจอได้และตามกลิ่นของผู้อื่นได้อย่างง่ายดายครับซึ่งชาวบ้านนะก็จะมักใช้ความจมูกไวของทันจิโร่เนี่ยแหละในการช่วยตามหานะครับคนที่ทำจานแตกได้อีกด้วยครับอย่างที่สองก็คือทันจิโร่นั่นเองนะครับก็เป็นคนที่หัวแข็งมากๆนะไม่รู้แข็งขนาดไหนอยากจะลองให้เอามาโขกกับพี่เมเลโอดัสซะเหลือเกินเรานั่นเองนะครับจะได้เห็นจากการที่เขานั้นมักจะใช้หัวของตัวเองโขกกับพวกอสูรอยู่บ่อยๆนะทำให้อสูรนั้นถึงกับมึนกันเลยทีเดียวล่ะครับหรือแม้แต่ตัวของเสาหลักอย่างซาเนมิเองก็โดนทันจิโร่นั้นเอาหัวโขกถึงกับขั้น stun กันไปเลยทีเดียวล่ะทันจิโร่นั่นเองนะครับในตอนเริ่มแรกการฝึกนั้นเขาสามารถใช้ปราณวารีได้แต่ภายหลังนั่นเองนะครับเขาก็ได้เริ่มใช้กระบวนท่าที่เป็นปราณอัคคีได้ในบางครั้งนั่นเองท่าที่ทันจิโร่ใช้บ่อยๆที่เราได้เห็นกันนะครับนั่นก็คือ กระบวนท่าที่หนึ่งครับดาบฝ่าวารีครับเป็นการฟันอย่างรุนแรงและเฉียบคมไปที่ศัตรูหนึ่งครั้งกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำครับเป็นการที่ผู้ใช้นั้นจะหมุนตัวฟันเป็นวงกลมใส่ศัตรูนะครับและสามารถใช้เพื่อลดแรงกระแทกกับอะไรบางอย่างได้อีกด้วยกระบวนท่าที่สามครับกระแสน้ำร่ายรำเป็นการที่ใช้เท้าในการเคลื่อนที่ฟันใส่ศัตรูอย่างเยือกเย็นและพริ้วไหวเหมือนกับร่ายรำไปพร้อมๆกับการไหลของน้ำนั่นเองครับกระบวนท่าที่สี่คลื่นน้ำครับเป็นการเพ่งกระแสจิตและฟันไปที่ศัตรูหลายครั้งในขณะที่บิดตัวครับกระบวนท่าที่ห้าหยาดฝนแห่งความเมตตาเป็นการโจมตีโดยวารีอย่างแท้จริงครับโดยจะไม่สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่ถูกฟันมักจะใช้กับศัตรูที่ยอมจำนนแล้วนั่นเองครับกระบวนท่าที่หกครับกระแสน้ำวนเป็นการบิดร่างกายนะครับให้หมุนตัวเป็นเหมือนกับกระแสน้ำวนเพื่อสร้างคมดาบไปตามกระแสน้ำวนนั่นเองใช้ได้ผลดีมากหากใช้ในน้ำนะครับกระบวนท่าที่เจ็ดหยาดน้ำค้างสะท้อนพื้นน้ำเป็นการที่ใช้ปลายดาบแทงทะลุไปยังจุดที่ต้องการเป็นท่าที่โจมตีได้เร็วที่สุดในกระบวนท่าทั้งสิบกระบวนท่าครับกระบวนท่าที่แปดสายน้ำตกเป็นกระบวนท่าฟันใส่ศัตรูเป็นแนวตั้งหรือแนวดิ่งอย่างรุนแรงครับกระบวนท่าที่เก้าละอองกระแสน้ำข้างเป็นการร่นระยะเวลาและระยะห่างกับศัตรูนะครับโดยการก้าวเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระกระบวนท่าที่สิบสายน้ำไร้จุดจบครับเป็นการหมุนตัวเพื่อสร้างแรงเหวี่ยงในการฟันอย่างรุนแรงจนเกิดกระแสน้ำเป็นรูปมังกรพุ่งใส่ศัตรูนั่นเองครับส่วนปานอัคคีนะครับหรือปานตะวันทั้งสิบสามกระบวนท่าในมังงะทันจิโร่นั้นก็พอจะใช้ได้ทั้งหมดแหละครับอย่างท่าแรกก็คือเอ็นบุหรือร่ายลำนั่นเองครับเป็นการฟันและฟันไปตรงๆนะครับที่เป้าหมายนั่นเองท่าที่สองครับฟ้าใสสีครามเป็นการหมุนตัวสามร้อยหกสิบองศาแล้วฟันไปในแนวดิ่งครับท่าที่สามครับสุริยันสาดแสงเป็นการกวัดแกว่งดาบฟาดฟันสองครั้งในแนวนอนครับใช้ในการป้องกันหรือการโจมตีได้นั่นเองท่าที่สี่เพลิงอาทิตย์สะบั้นครับเป็นการฟันเป็นวงกลมเพื่อป้องกันการโจมตีของศัตรูครับท่าที่ห้าแทงตะวันครับเป็นการพุ่งแทงศัตรูด้วยปลายดาบท่าที่หกมังกรสุริยันกลางกรดเป็นการฟาดฟันศัตรูอย่างรุนแรงจนเกิดเป็นลักษณะคล้ายๆมังกรไฟครับท่าที่เจ็ดครับอาทิตย์เย็นย่ำครับเป็นการตีลังกาพร้อมกับการใช้ดาบในแนวนอนใส่ศัตรูท่าที่แปดแสงอาทิตย์หักเหเป็นการพุ่งเข้าไปใส่เป้าหมายและฟันดาบลงไปในแนวนอนซึ่งตัวดาบนั้นจะปกคลุมไปด้วยหมอกควันนะครับเพื่อใช้หลอกเป้าหมายนั่นเองท่าที่เก้าตรีสุริยันเป็นท่าที่หมุนตัวด้วยความเร็วสูงจนสร้างภาพติดตาแก่ศัตรูนะครับเพื่อใช้ในการหลบการโจมตีนั่นเองท่าที่สิบเพลิงนรกเป็นการกระโดดเข้าไปด้านหลังนะครับและหมุนตัวขึ้นไปในอากาศและโจมตีด้วยดาบนะครับเป็นวงกลมนั่นเองท่าที่สิบเอ็ดระบำเพลิงเป็นการฟันตรงๆไปที่เป้าหมายหนึ่งครั้งและฟันไปในแนวนอนอีกหนึ่งครั้งครับท่าที่สิบสองแสงอรุณรุ่งสางเป็นการหมุนตัวขึ้นไปบนอากาศและฟาดฟันลงมาใส่ศัตรูอย่างรุนแรงและท่าสุดท้ายก็คือท่าที่สิบสามเป็นท่าที่ใช้การโจมตีใส่ศัตรูท่าที่หนึ่งถึงสิบสองอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือความสามารถแล้วก็สิ่งที่ทันจิโร่นั้นสามารถทำได้คร่าวๆนะครับผมซึ่งถ้าเกิดตกหล่นยังไงเนี่ยเพื่อนๆเพิ่มเติมให้เราได้เลยนะ
力をひねり出
มาดูกันอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของทันจิโร่กันบ้างครับความสัมพันธ์ของทันจิโร่กับตัวละครอื่นๆนั้นก็เรียกได้ว่ามีค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะคนแรกเลยก็คงจะเป็นเนซึโกะนั่นเองนะเนซึโกะนั้นเป็นสมาชิกครอบครัวเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ของทันจิโร่ครับด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับทันจิโร่จึงค่อนข้างห่วงเนซึโกะเป็นอย่างมากโดยที่เขานั้นเองนะครับมักจะไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาทำลายเนซึโกะได้เลยถ้าหากมีคนเข้ามาทำร้ายเนซึโกะทันจิโร่นั้นก็จะโกรธและโจมตีใส่คนที่มาทำร้ายเนซึโกะทันทีแหละครับเขานั้นมีจิตใจอยากจะปกป้องน้องสาวของตัวเองด้วยชีวิตอยู่ตลอดเลยล่ะครับต่อมานั้นก็คงจะเป็นตัวของกิยูแหละครับที่ตอนแรกนั้นทันจิโร่นั้นก็ไม่ค่อยไว้ใจกิยูสักเท่าไหร่แต่เขานั่นเองนะครับก็แสดงความเคารพกิยูอย่างสูงในเวลาต่อมานะโดยเฉพาะยิ่งเมื่อรู้ว่าตัวของกิยูเองเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของซากอนจิเหมือนกับตนนั่นเองครับและตัวของกิยูนั้นก็เป็นคนแนะนำทันจิโร่ให้กับซากอนจิอีกด้วยคนต่อมาก็คงเป็นเซนอิสึและอิโนสุเกะแหละครับทั้งคู่นั้นทันจิโร่นั้นมองว่าเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับแก๊งสามเกอร์ในการเป็นนักล่าอสูรครับซึ่งแต่ละคนนั้นก็บ้าๆบอๆครับทันจิโร่นั้นมักจะคอยห้ามปรามทั้งคู่เวลาทำเรื่องอะไรที่มันเกินเลยอยู่เสมอนะเหมือนเป็นตัวโจ๊กแหละครับทั้งสองคนนี้และทันจิโร่นั่นเองนะครับก็ไม่เคยมองเพื่อนของตัวเองเป็นคู่แข่งเลยแม้แต่น้อยมีแต่คอยจะช่วยส่งเสริมกันไปให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นครับคนถัดไปก็คงจะเป็นตัวของซากอนจิครับตอนแรกเนี่ยซากอนจินั้นมีความลังเลที่จะฝึกให้กับทันจิโร่เพราะว่าตัวเขามองว่าทันจิโร่นั้นมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นอสูรก็ตามแต่ภายหลังนั่นเองทันจิโร่ก็ได้ผ่านการคัดเลือกจนสุดท้ายนั่นเองนะครับมันก็ทำให้ตัวของซากอนจินั้นดีใจเป็นอย่างมากเพราะเขานั้นเป็นห่วงทันจิโร่มากนั่นเองครับเพราะก่อนหน้านี้ลูกศิษย์ทั้งสิบสามคนของเขาได้ตายเรียบจากการทดสอบครั้งสุดท้ายนั่นเองนะคนต่อมาก็คงจะเป็นคานาโอะครับซึ่งทันจิโร่นั่นเองได้ไปผูกความสัมพันธ์กับเธอนะครับเพราะว่าทันจิโร่เห็นว่าเธอนั้นเป็นคนตัดสินใจอะไรเองไม่ได้เลยนะครับต้องโยนเหรียญตลอดนั่นเองตัวของทันจิโร่นั่นเองนะครับจึงได้เข้าไปพูดนะครับผมต่างๆนานาเนี่ยทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนที่กล้าตัดสินใจทำอะไรเองมากขึ้นครับจนเมื่อในภายหลังนั่นเองแหละครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีความสัมพันธ์ที่อาจจะกุ๊กกิ๊กงุกกิ๊กกันในที่สุดแหละครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่เป็นตัวละครสำคัญในชีวิตของทันจิโร่อีกด้วยครับซึ่งเรื่องราวผู้คนและตัวละครที่น่าจะพอมีความสัมพันธ์กับทันจิโร่ที่เป็นหลักๆนะน่าจะมีเท่านี้แหละครับจริงๆแล้วพี่แกก็รู้จักคนเยอะเหมือนกันแต่เรานะก็จะยกมาประมาณเท่านี้นะครับพอให้หอมปากหอมคอกันนะ
Remember, it's the heart that drives people.
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆของทันจิโร่กันบ้างครับข้อแรกก็คือในการสำรวจคะแนนความนิยมของตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรและเนี่ยตัวของทันจิโร่นั้นอยู่ในอันดับที่หนึ่งกันเลยทีเดียวล่ะครับข้อที่สองครับเมื่อทันจิโร่จะโกหกเนี่ยเขาจะเอียงหน้าและสายตาไปทางอื่นเสมอเนื่องจากนิสัยของเขานั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์นั่นเองครับจึงทำให้ดูออกได้ง่ายนะเมื่อตัวของเขาโกหกครับข้อที่สามทันจิโร่นั้นสืบทอดความหัวแข็งมาจากแม่ของเขานั่นเองครับ ข้อที่สี่ อาหารโปรดของทันจิโร่ก็คือถั่วงอกแองเจลิก้านั่นเองครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่านี่นะครับคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคามาโดะทันจิโร่นั่นเองถ้าเกิดมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับอย่างโออิชิอีกด้วยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะอยากดูคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับคิเมซึโนะไยบะแล้วเนี่ยเพื่อนๆนั้นเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเรามาได้นะว่าอยากจะให้เรานั้นเองนะครับทำเรื่องราวของตัวละครไหนจากเรื่องคิเมซึโนะไยบะถ้าเกิดเรามีข้อมูลมากพอหรือเปิดเผยเนื้อหาหลายๆส่วนได้แล้วเนี่ยข้อมูลมันค่อนข้างเยอะแล้วเรานั้นก็จะหยิบยกตัวละครนั้นขึ้นมาทำครับเอาละครับสำหรับวันนี้นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ